สวัสดีครับ ผมโมชิ it four x dot com นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่า webcam นะครับ ใน msn นะครับ สมมติในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มีกล้องหลายตัวใน msn หนึ่งนะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้กล้องไหนนะครับ สมมุติตอนนี้ผมก็เปิดมาที่ msn นะครับ จากนั้นกด Alternate ครั้งหนึ่งครับ เพื่อแท็บเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วกดเครื่องมือครับ แล้วกดการตั้งค่าเสียงและวิดีโอครับ โอเค ตรงนี้นะครับคือการตั้งค่าไมค์และก็ลำโพงนะครับ ตรงนี้ผ่านไปได้เลยนะครับ next เลยฮะ จากนั้นนะครับตรงนี้นะฮะ ก็จะให้เลือกว่าค่าเริ่มต้นของเราก็คือ U Acer Crystal Eye ตรงนี้ก็คือกล้องของ webcam ในโน้ตบุ๊กผมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือกล้องแยก เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะใช้กล้องจากโน้ตบุ๊กหรือว่ากล้องแยกนะครับ หรือว่าจะปิดการใช้งานก็ได้นะครับ ก็ตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับ ถ้าผมใช้จากกล้องแยกแล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็ finish ครับ คราวนี้ลองไปคุยกับเพื่อนเลยก็ได้นะครับ อ่า ลองกดดูนิดนึงนะครับ ยังไม่แค่นั้น โอเค คราวนี้กล้องเราก็จะถูกใช้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ครับเทคนิคนี้สำหรับคนที่มีกล้องหลายหลายกล้องนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมโมชิลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ